เขมร
จะส้มอยู่ตะไอ
ไทยแลนด์
ประเทศไทยนั่นนะส้มដាក់ទុកតលមានថ្មតិចតួច យ៉ាងនេះ
ប្រថៃ ត ណតនៅកត់កណា
อยู่นู่นอยู่ฝั่งนู้นมีของคู่
เบอร์เหรอเอามาให้ปู่หน่อย
ចាំ ចាំនេះចាំកណាទៅ
ฮะอะไรนะ
ผมรถตุ้งมนเสร็จก่อนเดี๋ยวไป
ค่ะได้
อ๋อครับ
กับ
เดี๋ยวปู่ต้องรีบไปทางนู้นอีก
สาธุสาธุ
ចាំចាំកណាមកយកមក
ได้
อ๋อเดี๋ยว
ไป
จำนี่
ครับ
โอ้ยพอฝรั่งนี่ นะ ไอ้ยาอ่ะเดี๋ยวปู่ส่งน้ำก่อนอ่ะอาบน้ำก่อน
เดี๋ยว จะถูก
อ่ะเอาอันนี้ลงไปให้หน่อย ถวายแล้วถวายน้ำให้กินเอาไว้ที่นี่นะเอาไปแค่2-3กระป๋องก็พอมั้ง
โอ้ เออ
เนี่ยอาบตรงนี้ให้ปู่หน่อย
เนี่ยลูก
ฮะ
เดี๋ยวเราจะม้วนเส้นเราจำเตา
ចាំ កណាមកវិញ
กัน กลับเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวกลับมา
เอาไปเอา ไปเอามาจ้ะ
หลวงพ่อนั่งก่อนนั่งนี่ก่อนเดี๋ยวหลวงพ่อนั่งก่อน
ចាំលោក នៅហ្នឹងឯងចឹង
นั่งก่อนเดี๋ยวน้ำเต็มกัน
อ่ะ อ่ะ โอ้
ครับผมก็พูดภาษาไทยนี่ผิด
นิด
โอ้ดีเลย
พลาดอะไรก็ยัง
ลืมหมดแล้วลืมหมดแล้ว
ครับผิดพลาดอะไรก็หลวงพ่ออย่า
อ๋อครับผมครับผมไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อภัย
ลืมหมดแล้ว
อาจารย์
ลืมภาษาไทยหมดแล้ว
นี่
เย้
น่าสมถูก
ไปอยู่ประเทศไทยอยู่ตรงไหน
นะไปอยู่กรุงเทพ ไปทำงานก่อสร้าง
ก็มีอย่าง
หลาย